สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกับสื่อการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ เรื่องอักษรนำนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอค่ะ นำเสนอโดยห้องเรียนคุณครูดวงสมรอ่อนซ่อนเด้ค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมมาแล้ว ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า แปดสิบห้า นะคะ เราจะเรียนเรื่องอักษรนำ อักษรนำจะอยู่ที่หนังสือภาษาพาทีหน้า แปดสิบห้า และ แปดสิบหก นะคะ เราจะใช้สองหน้านี้ประกอบการเรียนค่ะ ค่ะ มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ อักษรนำค่ะ การอ่านคำที่เป็นอักษรนำ ข้อหนึ่งค่ะ พยัญชนะตัวหน้าเป็นอ พยัญชนะตัวหลังเป็นยอ จะออกเสียงตามพยัญชนะอ นะคะ มีสี่คำนะคะ ได้แก่ อนำยอนะคะ ยา ยู ยาง ยาก อีกครั้งค่ะ มีสี่คำได้แก่ ยา ยู ยาง ยากค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ พยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหีบค่ะ หรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นหอนะคะ พยัญชนะตัวหลังจะเป็นงองู ยอผู้หญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวนนะคะ จะออกเสียงตามพยัญชนะหอนำค่ะ หอนำนะคะ เช่น หงาย ย่า หนา หมอ ยา หรือ หลวง หวาน หงอยเหงา หงุดหงิด ผู้ใหญ่ ดายย่า เหนอะหนะ เหนียวแน่น หมวดหมู่ หม่อนไหม อยากย่าย เย้าเรือน หรูหรา นี่หรือ หลั่งไหล หลงไหล หวุดหวิด หวานแหวว ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูง นำพยัญชนะตัวหลัง มีงองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนะคะ พยางค์หลังจะออกเสียงตามตัวหน้านะคะ ย้ำพยางค์หลังจะออกเสียงตามตัวหน้านะคะ เช่น เสงี่ยม สนุก สนาน สมาน สมัคร ขยะ ขยับ ฝรั่ง ฉลาด ผลิต สลบ ถวิล ยกเว้นบางคำนะคะ เช่น ขมา อ่านว่า ขมา ไม่มีหอนำนะคะ สมาคม อ่านว่า สมาคม สมาชิก อ่านว่า สมาชิก ต่อไปข้อสุดท้ายข้อสี่ค่ะ พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลาง นำพยัญชนะตัวหลัง มี งองู นอหนู มอม้า รอเรือ ลอลิง และวอแหวน ให้เราออกเสียงตามอักษรกลางได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น องุ่น ตนุ จมูก จรวด จริต อร่อย ตลาด ตวัด ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้จากคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยหน้า หกสิบเอ็ด หกสิบสอง และ หกสิบสาม นะคะ เราก็จะจบบทที่หกนะคะ เตรียมพร้อมที่จะเรียนบทที่เจ็ดต่อไปนะคะ และกิจกรรมท้ายบทนะคะ ต่อไปก็คือให้นักเรียนอ่านอักษรนำตามคุณครูนะคะ ที่คุณครูพาอ่านนะคะ พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอมารับคะแนนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ อย่าลืมทำกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ หนึ่งก็คือให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเอ็ด หกสิบสอง และ หกสิบสาม ต่อจากนั้นให้นักเรียนอ่านตามคุณครูในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เรื่องอักษรนำนะคะ พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูให้คะแนนนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ คุณครูขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ